วันนี้พบกับต้าจิ๋วชวนเที่ยวนะครับ วันนี้มาดูความน่ารักของน้องนะครับ ว่าน้องจะไล่หมูที่มากวนเจ้าของหรือว่าจะไป หรือว่าจะหนีหมูนะครับ มาดูกันครับเป็นยังไงครับ
เก่งไม่มีหนีเลย
เรามาชมกันครับ โอ้โหย ไปกวนหมูละมานี่ เห็น อุ้ยน่ารักน่ารักวิ่งมาอุ้ยน่ารักน่ารักโอ้ย หล่อจริงๆมาหาแม่คนแรกกันนะ
เก่งเก่งเก่ง เอาคุณหมูป่า
อุ้ย
หมูป่า
อุ้ยไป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  หมูป่าไล่หมูป่าไล่โอ้
กลัวหมูป่ากลัวหมูป่า
หมูป่าดุมากเลยนะ โอ้หมูป่าโคตรดุอะ ดุจัดเลย โอ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ๋อโอ้ย ไปหยอกหมูละเอามีลูกหมูด้วย
คุณมาแล้ว
เนี่ย มานี่มา เอาตัวนี้มาแทน
โอ้ยแม่หมาด้วยแม่หมาด้วย
นี่แทน นะ โอ้มาหาแม่คนแรกแล้ว
เก่งเก่งอยากให้ชมว่าเก่ง
ไปหาได้แก๊งแล้ว
อ่ะ
แล้วมันปกป้องกันนะอันนี้ แล้วมันปกป้องกันนะใช่ไหม
อืม
แล้วไล่หมูอะ
เก่งจัง